นักเรียนคนนี้มักได้คะแนนเต็มทุกครั้ง แต่กลับจงใจแก้คำตอบที่ถูกให้เป็นผิด เขาหน้าตาดี แต่กลับเลือกใส่แว่นตาที่ดูตลกเพื่อไม่ให้ตัวเองโดดเด่นเกินไป ทั้งที่เขาเก่งคณิตศาสตร์มาก แต่กลับทำคะแนนได้อันดับสุดท้ายเสมอ ไม่ใช่เพื่อซ่อนความสามารถหรือแข่งขันเหนือใคร แต่เพื่อเพื่อนรักของเขา ทาคาฮารุและทัตสึยะเป็นเพื่อนสนิทและคู่แข่งกันมาตั้งแต่เด็ก ทว่าไม่ว่าเรื่องไหน ทาคาฮารุก็มักเหนือกว่าทัตสึยะเสมอ แม้ทัตสึยะจะแสร้งทำเป็นไม่สนใจการเป็นอันดับสองตลอดกาล แต่ในใจลึกๆ เขากลับเจ็บปวดและร้องไห้อยู่คนเดียว และในตอนท้าย ทาคาฮารุก็กลายเป็นคนที่พรากทั้งผู้หญิงที่ทัตสึยะชอบ และโอกาสในการเข้าศึกษาต่อของเขาด้วยตัน แต่ความจริงแล้ว ทาคาฮารุรับรู้ถึงความเจ็บปวดของเพื่อนรักมาโดยตลอด เขากล้าที่จะมองเห็นด้านอ่อนไหวของทัตสึยะ และเหนือสิ่งอื่นใด เขากลัวการสูญเสียเพื่อนเพียงคนเดียวไป นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาเลือกใส่แว่นตาแปลกๆ และซ่อนความสามารถทั้งหมดเพื่อให้ทัตสึยะได้เปล่งประกายที่สุดในห้องเรียน หลังเก็บกดความรู้สึกมานาน โรคประหลาดก็เข้าจู่โจมร่างกายทาคาฮารุ เล็บมือของเขาค่อยๆ กลายเป็นพริก ทัตสึยะเองก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของเพื่อน วันหนึ่งหลังส่งรายงานประจำวัน ทัตสึยะเห็นทาคาฮารุถอดแว่น และถามตรงๆ ว่าเขาจงใจทำตัวให้เป็นคนท้ายสุด เพราะเป็นห่วงความรู้สึกของตนเองใช่หรือไม่ ทาคาฮารุรีบปฏิเสธทันที ทั้งที่ไม่กี่วันก่อน ทัตสึยะเพิ่งได้ที่หนึ่งในการแข่งขันกรีฑาเป็นครั้งแรก และเขารู้ดีว่ามันเป็นเพราะทาคาฮารุผู้เก่งกาจด้านกีฬาไม่เข้าร่วมแข่งขันเท่านั้น ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็แค่ชนะเพราะคุณไม่ลงแข่ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมเหรอ ผมนึกมาตลอดว่าคุณเป็นทั้งเพื่อนสนิทและคู่แข่งที่ดีที่สุดของผม ผมคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ คุณคิดว่ากำลังพูดถึงผม งั้นเหรอ ทัตสึยะพูดด้วยน้ำเสียงสั่ง ก่อนบอกทาคาฮารุให้แข่งขันอย่างมีศักดิ์ศรี หากเขายังจงใจอ่อนข้อให้กันอีก มิตรภาพของพวกเขาก็จะสิ้นสุดลง รามูเนะผู้บังเอิญผ่านมาที่โรงพยาบาลอูมิ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาบอกทาคาฮารุว่า หากต้องการให้โทการาเมะรักษาโรคประหลาดนี้ได้ เขาต้องยอมรับความจริงก่อน เพราะการแพ้โดยจงใจคือการดูถูกอีกฝ่าย โดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายคือเพื่อนรักของคุณ หากเปิดใจยอมรับ อาการป่วยก็อาจหายไป วันรุ่งขึ้น ทาคาฮารุปรากฏตัวโดยไม่สวมแว่นตา เพื่อนร่วมชั้นต่างตะลึงกับความหล่อของเขาที่ซ่อนมาตลอด หลังเลิกเรียน รามูเนะปลอมตัวเข้าโรงเรียนในฐานะกรรมการ เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น ทาคาฮารุพยายามรักษาระยะห่างจากทัตสึยะ แต่ทัตสึยะเร่งฝีเท้าขึ้น และในที่สุดก็แซงเข้าเส้นชัย ผู้ชนะอย่างทัตสึยะปลอบเพื่อนว่า คุณอาจยังไม่ได้ท็อปฟอร์มเพราะขาดซ้อมก็ได้นะ ทาคาฮารุหัวเราะเบาๆ และยอมรับว่าการแข่งขันอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวล มันสนุกกว่าที่คิด ทันใดนั้น รามูเนะก็หยิบถุงใบหนึ่งแล้วยื่นให้ทาคาฮารุ ข้างในเป็นสเปรย์พิเศษสำหรับลอกเล็บพริกออกจากนิ้ว เมื่อฉีดหมอกนั้น อาการป่วยประหลาดก็สลายไปในพริบตา